เอาละทุกคนนี่ผมเนี่ยก็ได้ฟาร์มไอ้ที่ถึงแล้วนะ นี่ครับตอนนี้เราได้ปลดล็อกท่าใหม่แล้วคนนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองกับไอ้ตัวนี้กันเลยนะกับนินจานินจาด้วยนินจามาอยู่ในนี่ที่ไหนนินจามาอยู่ในลาวานะหรือ จะมาฝึกซ้อมอะไรกันล่ะเดี๋ยวจะตายซะก็ นี่คือพลังของลาวา เฮ้ยเราโยนหมัดว่าเฮ้ยเอาเรื่อง วิ damage ก็เจ็ดพันนะเฮ้ย แต่ว่าเหมือนว่าตอนนี้มันมันจะมีบางอันโดนไอ้ กำแพงด้วยทุกคน เออเมื่อกี้มันค้างไว้แล้วนะ ได้ซะ มันจะเน็ตปิง เออเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่า ปกติถ้าเราใช้ผลอื่นถ้าเราเข้าไปลงไปเราจะเลื่อนรถนะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราลงไปเราจะเลือดหมดไหมมันจะสมจริงหรือเปล่าถ้าเราลงไปในลาวา ชิบ
Sorry, sorry.
เฮ้ย ไม่เลือดลดนะทุกคน เฮ้ยสมจริงเนี่ย โอ้โห แล้วเราใช้ผลนี้ไปด้วยเดี๋ยว เอาเอา มันจะสมจริงทันทีเลย เอาละขึ้นได้ไหมอ่ะมันขึ้นได้เปล่าทุกคน อุ้ยกระโดดเฮ้ยลาวากระโดดได้ว่ะทุกคนเฮ้ยลาวาโดดได้เอาละขึ้นมา เอาละตอนนี้เราก็ได้รีวิว แบบครอบทุกค่าแล้วนะ เอาละเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มกันหนึ่งนะเอาละแต่ว่าผมอยากลองฆ่าเรือด้วยผลแม็กมานะว่ามันจะเอาไหวไหม ก่อนที่เราจะไปลงดัน เอาละมันต้องเสกเรือก่อนนะนะจะตีเรือ เอาเออมันปลดล็อกไปทุกอันเลยเงี้ยวะเนี่ย เรือเอานี่เรือเรือ เอาเรือนี่ดีกว่านะน่าจะดีนะ เอา เฮ้ยฮัลโหล
Sorry, sorry.
โอเคมันอาจจะเน็ตไม่ดีเท่าไหร่นะมือขอตัวด้วย เอาล่ะเอาเรือนี้กันเลยทุกคน มาฮะ เอาล่ะเราก็ต้องไป เอ เอฟ เค ต่อใช่ไหม เอ เอฟ เค ทุกคนนะ เอาล่ะไป อุ้ยชนมันชนอะไรวะเนี่ยชนอากาศเหรอ ฮะ เอออุ้ยขับเรือไม่ดีด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจื๊บเนี่ยถ้าเราตีเรือได้ก็แสดงว่าเราต้องจะลงดันได้มั้ง ถ้าเราตีเจ้าทะเลได้ล่ะมันก็น่าจะลงดันได้แล้วแหละนะ แต่เราเนี่ยว่าว่าจะลงดันง่ายๆกว่าก่อนแล้วกันถ้าลงดันยากมันจะเสียเปล่านะ ดันแรกยังไม่รู้เอาเอาไหวเปล่าเนี่ยเออดันดันต่อไปไม่รู้จะรอดไหมนะ เอาล่ะเดี๋ยวจะว่าเอขีดตรงไหนวะเนี่ย เออประมาณ ตรงนี้แล้วกันนะเออเดี๋ยวรอเรือกันนะ เออแต่ก่อนที่จะรอเนี่ยอยากรู้ว่าลงน้ำได้ป่ะ เออลงไม่ได้จริงๆนะมันต้องทำผลตื่นก่อนนะ เอ ต้องทำผลตื่นแล้วไปปุ๊บเลื่อนรถเออเลื่อนรถเนาะนะ เอาล่ะผมต้องทำผลตื่นนะลาวาแมกมาตื่นไม่ใช่ลาวาเป็นผลแมกมาดีกว่า เออเรียกลาวาลาวานั่นแหละมันกับจริงคือผลแมกมานะ เออเอาล่ะเราต้องรอ เอ เอฟ เค อีกแล้วนะ เอ เอฟ เค เดี๋ยวตัดไปตอน เออผม เรือมันมาแล้วกันนะ เออทุกคนเดี๋ยวมันเจ้าทะเลมันเกิดวะเนี่ยเดี๋ยวมันมันยังไม่อย่างที่ผมคิดเลย เดี๋ยวนะ
Sorry, sorry.
เจ้าทะเลมันไม่เกิดอะตอนนี้วะเนี่ยผมต้องการเรือไม่ใช่ผมต้องการเรือไม่ใช่ เจ้าทะเลเจ้าทะเลมาได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าทะเลมาได้ไง เออ เฮ้ยอยู่เจ้าทะเลมันก็เกิดผม เอ เอฟ เค อยู่ดีๆทุกคนเฮ้ย เจ้าทะเลมาได้ไงวะเนี่ย อยู่ๆก็มา ไม่ได้พูดไม่เสียงเลยนะโอ้โห คุณกำลัง เอ เอฟ เค อยู่นะ โอ้โห อยู่ๆมันก็มาแบบไม่พูดไม่เสียง เฮ้ย ไม่บอกกล่าวกันเลยเนี่ย ถึงประเด็นก็ลงน้ำเลยนะเออต้องขับเรือ นั่นเรืออยู่นั่นเรืออยู่นั่นนะคน ไป เรือแล้วก็มาแล้ว ขับตั้งไกลเลยนะโอ้ยมันเกิดอะไรตรงนั้นวะนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ต้องรอใหม่ใช่ไหมโอ้ยจ่าจะเลยมันเกิดในตอนนี้ โอ้ยคือนิ่งๆก็ดีนะ เออ คือนี่มันก็โผล่มาเลยโผล่ตัวหน้า ผมต้องการเรือไม่ใช่จ่าทะเลโอ้ย ต้องรออีกนะเวลา เฮ้ยจะดีมาได้ไงวะ เวลาผมว่าเรา เราตอนเรือมันมาแล้วกันเรือผี เรือผีมันมาตอนไหนวะเนี่ย แต่ก็ต้อง เอ เอฟ เค กันนะ เอาเลย เอ เอฟ เค ต่อเลย โอ้ยทุกคนตอนนี้เจ้าทะเลเกิดอีกแล้วมันเกิดตอนนี้วะเนี่ย เอ้าจุดไปผิดท่าผิดท่าจะเป็นท่า
Sorry, sorry.
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายเนี่ยตาย เออ มันเกิดอีกแล้วอ่ะ เออมันเกิดบ่อยจริงๆมันเกิด โอ้ยเรื่องของ เอ เอฟ เค แล้วนะมันก็ยังเกิดนะเนี่ย หรือว่าต้องไปไกลๆครับ ไปแบบนอกเกาะเลยไปแบบไปที่อื่นเลย ฮะ อะไรเนี่ยเฮ้ยมันมันมันกลับไม่เกิดหรือไม่ยอมเกิดวะเนี่ย โอ้ยไม่เกิดวะเนี่ย เอาล่ะ โอ้ยเอาเป็นว่าลงดันดีกว่านะถ้าผมเจอทะเลผมคงไม่ไหววะนะ ไม่รู้ โอ้ย ไปเจอทะเลเฉยเลยเอาละลงดันดีกว่า เฮ้ย โอ้เอาละสีม่วง ถูกไหมนะ อาจจะถูกแล้วมั้ง ถ้าจะไม่ผิด ผิดจริงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิด ผิดแน่นอนแน่นอนนะ สีเขียวเปล่าอ่ะเริ่มลืมอ่ะเฮ้ยลืม ไม่ได้ลงดันนานเฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่สีแดง สีแดงสีฟ้า สีเขียวใช่ไหมแล้วก็ สีฟ้า โอเคถูกคน ลืมเฉยเลยอยู่ก็ลืมนะโอ้ย มาเฮ้ ไป let's go ปิ้วเอาละกระโดดท่าม เอาละปุ๊บปุ๊บ ฮัลโหลสวัสดีครับ เอาละเดี๋ยวต้องเอาผลมาแลกนะแต่ว่าว่าผมมีผลกลางๆเต็มไปหมดเลยผลเกลือๆนะ เอาเนะผลมาอืมเอาผลนี้ไปเลยไหม เอาผลนี้ไปเลยไหม เอาอะ ขอแลกหน่อยนะ จืบ อ่า เอาละเอาแบบดันไฟนะนะ เอาละ ดันไฟของผมยังไม่ผ่านอุ้ย อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อน มาลงช่วยผมลงดัน ช่วยลงดันได้เปล่านี่ เออขึ้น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  ช่วยเราลงดันหน่อยเพื่อน เราลงดันไม่ได้แต่นายมีผลพลานะ มามามา เอออย่างนั้นแหละ แล้วก็กด เริ่มยังอ่ะ โอเคเริ่มอ๋อลืมเลย ก็ห้ามถือนะผมไปเผลอถือเฉยเลยอ่ะ เอาล่ะเฮ้ยมีเพื่อนช่วยว่ะ เอาล่ะ หนึ่ง จำได้ตอนนั้นผมตายแล้วนะเอาละมีไหม เอ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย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 เจ็บเจ็บโคตรเจ็บเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโคตรเจ็บเลย เว้ยอย่าอย่า เฮ้ยมันปิงในตอนนี้วะเนี่ย มันปิงในตอนนี้ อุ้ยอุ้ย ดิ ผมดูไหมเออพอทำ damage อยู่มั้ง เออตายตาย เอาละเพื่อนจัดการจัดการ เอออุ้ย อุ้ย ตกใจ ป้า โอ้ย ดูบ้างแม่วันนี้ไม่รู้นะมันอยู่มันก็ปิงอะ อุ้ยอุ้ยอ้ายใครมันใช้ผลอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ผลนี่นะอ่ะโอ้ยผลไอ้ผลหนามมัน อุ้ย ผลหนามมันฆ่าผมไม่ตามเพื่อนมันนะเพื่อนเราตึงนะเพื่อนเราคือว่าแบกได้นะแต่ผมกลับไปตายกับไอ้ผลหนามมันนะ โอ้ย ความจริงน่าจะเดฟอะแต่เดฟไม่ได้อะคือมันล็อกผมเลยเฮ้ยมันล็อกอะ อีลงใหม่ก็ได้นะ ลงใหม่ก็ได้อี เอาล่ะเดี๋ยวว่าถูกว่า คงจะลงอีกรอบแล้วกันถ้าผมผ่านเนี่ยคือคือดีดีใจเวอร์ เออ ขอชนะสักครั้งไหมคือผมไม่เคยชนะดันเลยนะ เฮ้ยขนาดมีผลเนี่ยเนี่ยผลที่มันแรงๆอะนะ มาขออีกสักรอบเถอะ ขออีกสักรอบ เดี๋ยวฉัน จะผ่าน เอาละเอาผลบอมไปเลยผลระเบิดเอาผลระเบิดเลย ไปซูมใหม่ก็ได้พอดีผลนี้หาง่ายมากเลย คือเอาจากคือคือเดินไปก็รู้เลยคือ คือเดินก็หาได้อะ เออ คือเอาละ ลงสักกันไม่มีใครแบก ไม่ต้องมีครับผมใช้เดี่ยวมาหลุดแล้ว เมื่อกี้มันปิงนะโอ้ยมันปิงนะตอนที่ผมลงดันเนี่ยผมก็งงเหมือนกันนะ มันกระโดดไม่ได้เหรอเนี่ย อุ๊บมาละ เราล่อมันให้มันกันกัน มาละล่อล่อมาล่อมา โอ้จุบมันมันตีแรงแล้วนะ คือคนอื่นเขาอาจจะไม่ตีแรงแต่ว่าผมตีแรงโคตรเลย โอเค อุ๊บจุบต้องเดฟเดฟ อุ้ย เกิดค้างตกใจนี่ก็ตายแล้วนะอุ้ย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 เกือบเกือบ โอ้ย no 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 ไม่ไม่ไม่ เอาไปตี ทุกคนเกือบตายเดี๋ยวขอพักก่อน นี่สปีดพีซ โดนไหมไม่โดนเลยเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวเด็บหาย อุ้ย นี่ มันไปเดินอะไรตรงนั้นวะเนี่ยโอ้ย เย่มาเดินตรงนั้นน่ะ เฮ้ย อันนี้คือคือผมจะเลี้ยวนะหรือมันไปหาศัตรูเฉยเลย เฮ้ยอะไรวะน่ะ ผมถึงกับงงเลยเนี่ย อะไร โอ้ย ความจริงผมตีเรือคือจะตีเรือก็เจอท่าทะเลจะลงดันก็ตายอะไรวะเนี่ยแต่ว่าความรอดก็คือว่าผมก็รอดได้นานเหมือนกันนะเนี่ย คือปกติผมเริ่มไม่ก็ตายเลยนะแต่ก็รอดบันดาลได้วันเนี้ย โอ้โห ความจริงรู้หลายรอบนะ รู้รอบไหมทุกคนโอ้โหลุงตายแน่นอน ตายแน่ๆเสียผลด้วย